ทางใจทางการกระทำทางอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วว่าไป วิทยาศาสตร์ก็มุ่งประโยชน์สุขเหมือนกัน ก็คือให้คนเราอยู่ดีกินดีสุขสบายมากขึ้น มีเทคโนโลยีใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็มุ่งประโยชน์สุขเหมือนกัน ถึงแม้จะแบบคนละด้านแต่ก็ใช่ มันก็มุ่งประโยชน์สุขเหมือนกัน ขอเว้นมาข้อสี่ ข้อสี่บอกว่าความเชื่อมั่นในศักยภาพทางปัญญาของมนุษย์ พระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ก็เชื่อใน ปัญญาของมนุษย์เหมือนกัน อย่างพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็ พระพุทธเจ้ามักจะบอกเสมอๆว่าเออเนี่ย เวลามีคนสอนอะไรอ่ะ เราก็คิด คิดด้วยว่าที่เขาสอนมาจริงเท็จหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ก็คือพระพุทธเจ้าเชื่อว่าคนเราอ่ะคิดเองได้ อืม ไม่ได้เชื่อตามเขาไปหมดอะไรเงี้ย ถ้าคิดเองว่าเราไม่เชื่ออะไรเงี้ย คนก็ไม่เชื่อคือแบบมีศักยภาพในกะในความคิดอะไรแบบเนี้ย วิทยาศาสตร์ก็เชื่อมั่นในศักยภาพทางปัญญาของมนุษย์เหมือนกัน ก็แบบ เออ มนุษย์สามารถประดิษฐ์โน่นประดิษฐ์นี่ได้อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสี่เนี่ยเหมือนกัน มาดูกันว่าข้อสามต่างกันตรงไหน ข้อสามบอกว่าความเชื่อในกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติ ต่างกันยังไงวะ อ๋อ ความต่างก็คือ ศาสนาพุทธนะ ศาสนาพุทธเนี่ย ต้องการเข้าใจธรรมชาติ อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือ ตรัสรู้ใช่ป่ะ ก็เข้าใจธรรมชาติว่าธรรมชาติของมนุษย์ก็มีเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปปลง ต้องไปปลงอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องไปยึดติดมาอะไรเงี้ย เข้าใจธรรมชาติไง เข้าใจว่าธรรมชาติของคน ธรรมชาติของโลก ธรรมชาติของอะไรเป็นแบบนี้ อืม แต่ว่า วิทยาศาสตร์ ต่างกันตรงที่ต้องการควบคุมธรรมชาติ ไม่ได้ต้องการเข้าใจนะ ต้องการควบคุม อย่างเช่น สมมุติว่า น้ำท่วมอะไรแบบนี้ วิทยาศาสตร์ก็ เข้าใจแล้วว่าน้ำท่วมเพราะว่าฝนตก คนตัดไม้มากอะไรแบบนี้ แต่ว่า มัน ไม่ใช่เข้าใจแล้วจบ เออ ไม่ใช่เข้าใจแล้วแบบพยายามทำตัวให้กลมกลืนอะไรเงี้ย วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าใจแล้วว่า อืม น้ำท่วมเพราะเหตุนี้นี่เองอะไรเงี้ย วิทยาศาสตร์ก็เลย อ่ะ งั้นทำไงดีจะแก้ปัญหาน้ำท่วม งั้นเราขุดคลองเพิ่มดีไหมน้ำจะได้ไหลไปอันนี้ เราจะได้น้ำไม่ท่วมแล้วอะไรเงี้ย ควบคุมธรรมชาติว่า เออ น้ำจะได้ไม่ท่วม ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วต่างกันก็คือความเชื่อในกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาตินั่นเอง ศาสนาพุทธเนี่ยเน้นเข้าใจแต่ไม่ควบคุม แต่ศาสนา เอ้ย แต่ว่าไม่ใช่ศาสนาละ แต่วิทยาศาสตร์เนี่ยคือเข้าใจแล้ว แล้วก็หาทางควบคุมธรรมชาติให้เป็นไปตามความต้องการของเราด้วย เป็นไปตามความต้องการของมนุษย์ด้วย อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อเจ็ดก็เลยตอบสามนะคะ โอเค อืม ข้อแปด ข้อแปดถามว่า อริยสัจสี่เป็นพื้นฐานของหลักธรรมทั้งหลายเพราะเหตุใด ข้อหนึ่งเป็นหลักแสดงถึงกฎแห่งกรรม ข้อสองเป็นหลักแสดงถึงการแก้ปัญหาชีวิต ข้อสามเป็นหลักแสดงถึงการแสวงหาความจริง ข้อสี่เป็นหลักแสดงถึงความเป็นเหตุและผล ข้อนี้ ข้อนี้ keyword ของมันอยู่ตรงความหมายของคำว่าอริยสัจสี่นี่แหละน้อง อริยสัจสี่ใช่ปะ แปลว่า อริยสัจสี่ก็แปลว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการ แต่เผอิญเขียนประการไม่ครบไง ก็เลยเขียนข้อแทน คล้ายๆกัน เออ อริยสัจสี่ประกอบด้วยอะไรบ้าง ไหนๆก็จะเรียนเรื่องนี้แล้วก็บอกให้หมดใช่ไหมทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยาก ก็คือเราก็ไม่ชอบมีความทุกข์ใช่ป่ะ แล้วก็เราก็ทนจะเจอความทุกข์ได้ค่อนข้างยากอะยากกว่าเจอความสุขอะน้อง สมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธก็คือตัวความทุกข์นี่แหละ เออ แล้วมรรคก็คือทำยังไงให้ดับทุกข์ได้ เป็นหนทางดับทุกข์ ซึ่งมรรคเนี่ยจะมีคำสอนแล้วก็หลักธรรมของพระพุทธศาสนา เยอะเยอะมาก เออว่าทำยังไงถึงจะดับทุกข์ได้อะไรเงี้ย คือศาสนาพุทธก็จะสอนว่ามีคำสอนมากมายเกี่ยวกับการดับทุกข์ด้วยวิธีต่างๆ แบบดับทุกข์ด้วยการเจริญจิตภาวนาอะไรก็ว่าไป พระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องการดับทุกข์ไว้เยอะมาก เพราะว่าเป็นเป็นหลักสำคัญเลยว่า ศาสนาเราอะดับทุกข์ได้ก็บรรลุนิพพานใช่ป่ะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อริยสัจสี่เนี่ยเป็นพื้นฐานของหลักธรรมหลายอันก็เพราะข้อนี้แหละมรรค ข้อนี้เนี่ย ก็อย่างที่ดูเมื่อกี้ใช่ป่ะว่าเออเนี่ยทุกข์สมุทัยก็คือสาเหตุของอันนี้ นิโรธก็คือความทุกข์แล้วมรรคก็คือจะทำยังไงถึงจะดับนิโรธได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันใช่ป่ะ ข้อไหนนะมีคำว่าเป็นเหตุเป็นผลเหมือนจะเห็นอยู่แวบๆเลย เอ๊ะเหตุและผล ปะ มันเป็นพื้นฐานของหลักธรรมทั้งหลายเพราะว่ามันเป็นเหตุและผลกันไงเออว่าทำอย่างนี้จะดับทุกข์ได้แบบนี้อะไรแบบเนี้ย เหตุของทุกข์เป็นอย่างนี้จะดับเหตุของทุกข์ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหตุเป็นผลกัน นะคะสู่ข้อแปดก็ตอบสี่นะโอเคปะ ก็อย่างที่บอก เมื่อกี้ว่าเออมรรคเนี่ยเป็นทางปฏิบัติที่นำไปสู่การดับทุกข์นิโรธคือความทุกข์นะเออทางปฏิบัติที่ไปสู่นี้มันเป็นเหตุเป็นผลกันหมดเลยแล้วก็แบบ จะทำยังไงจะไปจะดับทุกข์ได้อะไรเงี้ยพระพุทธศาสนาเราก็มีคำสอนแล้วก็มีวิธีปฏิบัติต่างๆที่จะดับทุกข์ได้แบบ ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย ปรินิพเอ้ยนิพพานบรรลุอะไรอย่างงี้ไปเลย เพราะฉะนั้นข้อแปดก็เลยตอบสี่โอเคนะคะ ข้อเก้าแล้วสินะ ข้อเก้ายังอยู่ในเรื่องศาสนาพุทธอยู่ข้อเก้าถามว่าคำว่าสังขารในขันธ์ห้าหมายถึงข้อใด ข้อหนึ่งร่างกายและพฤติกรรมทั้งหมดของร่างกาย ข้อสองการกำหนดรู้เพื่อแยกแยะกายและจิต ข้อสามประสาทสัมผัสต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกาย ข้อสี่แรงจูงใจที่ผลักดันให้มนุษย์กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งโอ้ god มาดูก่อน keyword ของมันคือคำว่าสังขาร แล้วก็ขันธ์ห้าอันดับแรกเราก็รู้จักขันธ์ห้าก่อนว่ามีอะไรบ้างดีปะ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็จะมีรูป เวทนา สังขาร สัญญา แล้วก็ วิญญาณ โอ้โห นี่คือขันธ์ห้ามีทั้งหมดห้าอย่าง รูปรูปคืออะไร รูปก็คือร่างกายนี่แหละ เปลี่ยนสี รูปก็คือร่างกายของคนเรานี่แหละ ทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่าร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยสี่ธาตุก็คือ ดินน้ำลมไฟ อือฮึ เวทนา เวทนานี่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ เขาบอกว่ามีสามแบบ คือสุข ทุกข์ แล้วก็เฉยเฉย อือฮึ สังขาร เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสังขารคืออะไร ขอเว้นไปก่อน มาดูสัญญากันก่อน สัญญาก็คือ อารมณ์ที่เกิดกับใจ หรือว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าของคนเรานั่นเอง